มาอยู่ หน้าร้าน เอเชียบุ๊ก เป็น เกือบ 100% เป็นหนังสือต่างประเทศโดยเฉพาะ ภาษาอังกฤษ ถ้า เรา จะเข้ามาซื้อหนังสือในนี้ ก็อ่านได้แค่ หนังสือสำหรับเด็ก อย่างอื่น มันค่อนข้างที่จะ อ่านยากหน่อย มันก็เกี่ยวกับ ภูมิความรู้ ที่ เรียนภาษาอังกฤษมา ไม่ได้มากก็ ดูได้แต่ หนังสือเด็กๆเนี่ย โอ้เจอหนังสือฟอสซิลพอดีเลย ถูกสเปค แต่ก็ต้องดู ว่าราคา 465 บาท มีหนังสืออะไรแอตลาส มีของเล่นสำหรับเด็กก็มีนะใน ร้านเอเชียบุ๊กเนี่ย ถ้าผู้ปกครองไม่รักหนังสือนี่ ก็ค่อนข้างจะยาก ที่จะพาเด็กมา แต่ถ้า ให้เด็กมา นี่ ตัวหมัก รุกเลย รู้แหล่งแล้ว นึกว่าจะหาที่ไหนอ๋อหาที่นี่เอง แต่เดี๋ยวนี้หาทุกอย่างได้ ในเน็ตหมด แต่มันก็ สู้มาดู ของจริงๆไม่ได้ มันก็จะมีซุ้มหนังสือ ใหม่ โอ้ เขา สื่อต่างประเทศ เขาผลิตมีคุณภาพ น่าอ่าน ถ้า ประเทศไทยผลิตหนังสือมีคุณภาพอย่างนี้ก็เป็นการส่งเสริมให้ ส่วนหนึ่งเด็กได้รักการอ่าน